อ่ะสวัสดีครับวันนี้ไอเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการตอนกิ่งมะนาวนะครับ อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีที่ผมตอน ตอนกิ่ง ไว้ ประมาณสักเดือนหนึ่งได้นะครับก็จะเห็นรากออกมาประมาณนี้ อ่ามะนาวถ้าเกิดเราอยากให้มันเป็น ลูกดกตลอดทั้งปีครับก็คือเราต้องทำการตอนกิ่งออกอยู่เรื่อยๆเพื่อไม่ให้ทรงพุ่มมันใหญ่แล้วก็เป็นการตัดแต่งทรงพุ่มไปเรื่อยๆเราก็จะได้ขยาย กิ่งมะนาวไปด้วยเลยนะครับ อ่าครับไอตัวนี้ไอ ครับก็เราก็จะดูไอ้กิ่งที่มัน มันไม่แก่จนเกินไปนะครับถ้าเกิดมันแก่แล้วมันก็จะทำให้มันออกรากช้า อ่ะตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเลือกเอาเอากิ่งนี้นะครับ ก็จะเอาใบมันออก ครับเอาใบมันออก ครับกิ่งก็จะพอดีประมาณนี้มีสีเขียวปนน้ำตาลหน่อยหนึ่ง อ่ะหลัง หลังจากนั้นก็เราก็ทำการ ให้นี่ได้เลย เอาควันเอาเปลือกออกนะครับก็คือจะไม่ยากเลยนะครับสำหรับการ การตอน ตัวนี้ออก ออกรากแน่นอนครับก็ประมาณสี่เซนนะครับ ระยะห่าง การ เอาเปลือก ล่างกับเปลือกบนออกเพื่อ หลังจากนั้นก็กรีดตรงกลางแล้วก็ แงะออกมานะครับ นะครับแค่นี้ครับจากนั้นเราก็ ตุ้มตอนนะครับตุ้มตอนที่เราเตรียมไว้นะครับตุ้มตอนที่เราเตรียมไว้ก็เป็นขุยมะพร้าวใส่กับน้ำนะครับ ทีนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากไม่ได้ใส่อะไรนะครับเป็นแบบ ธรรมดาเลยตัวนี้มันเป็นฤดูแล้งก็เลยทำตุ้มที่ใหญ่หน่อย ตุ้มที่ใหญ่หน่อย แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยออก ให้มันมีน้ำพอแฉะนะครับเพราะว่ามันฤดู อ่าเป็นฤดูแล้งมันจะถ้าเกิดเราลดน้ำน้ำมันจะไม่ค่อยเข้าไปด้านใน นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้เราเอา ขึ้นข้างบนนะครับถ้าเป็นฤดูแล้งเพื่อเพื่อเวลาเราเราลดน้ำจะให้มันเข้าตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ เป็นเคเบิลไทนะครับรัดเลยนะครับ เพื่อง่ายนะครับ เพื่อง่ายต่อ สะดวกด้วย จะสะดวกง่ายรวดเร็วนะครับสำหรับใครอยากใช้เป็นเชือกฟางก็ได้นะครับ ตัวนี้แค่เราแค่เอามาดึงเฉยๆดึงรัดตัวนี้ บนกับล่างครับ ครับ ดึงให้แน่น โอเคแค่นี้เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวรออีกประมาณสามสิบวันมันก็จะเป็น ออกรากมาแล้วก็ใช้กรรไกร ตัดส่วนนี้ ไปลงถุงเพาะชำได้เลย โอเคครับผมง่ายๆครับสำหรับการขยาย กิ่งมะนาว เดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมามาดูการ การเอามัดไอ้กิ่งของมะนาวไปฝากกับ ต้นมะกรูดเพื่อให้ได้ยอดมะกรูดไป ขยายพันธุ์อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะแข็งแรงด้วย สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ